คุณมีอะไรกับฉันเหรอคะ
เรื่องงานไปถึงไหนแล้ว
แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่เรานัดคุยเลยนี่คะ
ผมอยากแค่อัปเดต ว่าคุณมีแผนจะทำอะไรยังไงบ้าง
มันจำเป็นต้องคุยตอนนี้ด้วยเหรอคะ นี่งานวันเกิดคุณพ่อฉันนะ
มันก็อยู่ที่ว่า คุณเห็นว่างานผมสำคัญ กับบริษัทของคุณหรือเปล่า
ค่ะ งานของคุณสำคัญมาก แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า คุณอยากคุยเรื่องงานกับฉันจริงๆเหรอ ถ้าจริงนะฉันจะโทรเรียกลูกน้องมาเลยมา present ไอเดียให้คุณฟังตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย แต่ถ้าไม่จริง คุณก็ช่วยตรงไปตรงมาให้สมกับเป็นลูกผู้ชายหน่อยเถอะ ว่าคุณมีปัญหาอะไรกับฉันกันแน่
คุณคบกับเจ้าชาติ
ถ้าใช่ แล้วจะทำไมล่ะคะ ทำไม คุณหึงฉันเหรอ ฉันเคยบอกคุณแล้วไง ว่าระหว่างเราเนี่ยมันแค่เรื่องงานเท่านั้น
กำลังจะบอกว่าที่คุณมีอะไรกับผมเนี่ย มันแค่เรื่องงานจริงเหรอ
คุณจะมาโทษฉันไม่ได้นะ ฉันก็แค่เล่นไปตามเกมคุณเท่านั้นนะ
แล้วคุณจะเสียใจนะ ที่ไปชอบผู้ชายอย่างเจ้าชาตินะ คนอย่างเจ้าชาตินะ มันพวกหลงตัวเอง มันคิดว่าตัวเองวิเศษกว่าคนอื่นเสมอ ผู้หญิงเรียบร้อยกว่าคุณเป็นพันเท่ามันยังไม่เอาเลย ที่มันชอบคุณตอนนี้นะ ก็เพราะว่าคุณ สวย คุณเก่ง ลงมันรู้ความจริงว่าคุณเป็นยังไงอะ มันไม่ใช่ผู้ชายใจกว้างแล้วก็แสนดีอย่างที่คุณคิดหรอกนะ เชื่อผมสิ คุณนะไม่เหมาะกับเจ้าชาติหรอก คุณนะ มันต้องอย่างผม
ฉันจะเหมาะ หรือไม่เหมาะกับใครเนี่ย ฉันเลือกเองได้ค่ะ ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกหรอก นะ
หากผู้หญิงที่อ่อนแอ เจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป